ขนเฟืองจ้ะขนเฟือง น้องอุ้มยกคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
หยุดจักรยานที่สตาร์ทส่งกันมาจักรยาน
<laughs> ให้แม่มายกด้วยอุ้มมายก <laughs>
หยุดจักรยานที่สตาร์ท
ไปนั่งไปเลยลูกนั่งไปเลยนั่งไปเลย
ยังเอา
ไป
พอยกแม่ยกแม่ ยกแม่ยกแม่ เอาฟางพอยก พอพอ
พอพ่อ อึบเออเก่งนะ นั่นแม่ว่านอนลงก่อนน่ะนอนลง มันใส่อีกบ่ได้เอานอนลงไว้หยัง ก่อนน่ะคือบ่นอนลง เอามันจะมันมันจะใส่ได้อีกนอนลงดีๆ เออ เออนั่นละมันจะใส่ได้ ไป ลงมาให้ยังก็ไปอยู่
แม่
เออน้องอุ้มเก่งปานนี้จ้ะ
หลานมันอยู่ของแม่มันอยู่
<laughs> เออนั่นละแม่ว่าเลี้ยงนอนอ่ะ พอแล้วพอแล้ว เออ ถอยกลับมาก่อน แล่นลบมาก่อนจังเอา บรรยากาศ ดีจริงๆ ขนเฟืองจ้ะพี่น้อง รถไถมาขนเฟืองไปให้งัวพี่น้อง จ้างเขาอัด อัดเสร็จแล้ว มาขนไปไว้ ไปไว้ให้งัว ไปไว้ให้งัว ลูกไส้ละ ลูกไส้ละขับรถไถ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศดีบ่พี่น้องท้องฟ้าแจ่มใส นี่เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าขนเฟืองกันจ้าบ๊ายบายจ้า